สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station ครับ
ผมโบจากสลิด Channel ครับมา
อืม วันนี้เรายังอยู่ไหนบ่
อ๋อเรียกว่าสำนักแต่งแล้วกันนะ
อืมฮึ
อ่าที่ไหนครับไป
SP moto ที่เดิมนั่นแหละ
โอ้โหไหนๆมาละเราเจอหนึ่งคันเรียกว่าใส่เต็มของ
<laughs> อืม ใช่
Monkey เลยนะครับอันนั้น
ใช่เป็นของแต่งที่ทาง SP moto เขาจำหน่ายอยู่แล้วก็คือของแต่งของ
อ่า
GTRS กับ Revolution
อ่าฮะ
แล้วเขายัดอยู่ใน Monkey
เต็มแน่นเลยนะครับทุกชิ้นทุกอนูเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้านิดนึงก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง
อืมฮึ ใช่ เอาจากชิ้นแรกเลยตัวนี้กันล้มหน้า
อันนี้ การล้มหน้ามันช่วยอะไรได้บ้างอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ
ก็เวลาล้มมันจะไม่โดนตัวรถไงไม่โดนกระบอกโช้คเห็นไหมแต่กันประมาณนี้หมดเลย
ต่อมานี่เลยครับ
อ่าอันนี้ที่เปิดขวดอีกแล้ว
เป็นไฮไลท์ของเขานะว่าไปไหนเราก็ได้กินน้ำ
เออ อันนี้ของ Revolution อีกแล้วเป็นตัวปรับระดับบังโคลนมันสามารถปรับให้บังโคลนโหลดลงได้ตัวนี้เพราะมันยึดมาถึงข้างหน้าเลยไง
อ๋อ โอเคต่อมานี่เลยเห็นชัดๆเลยอันนี้นี่แดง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 รูปลิง
อ่าอันนี้ก็เป็นตัวบังแตรแล้วสังเกตไหมเราดูแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีรูปโลโก้ลิงกันหมดเลย
อ่าก็จะเป็นเหมือน
ให้เข้ากับมังกี้ไง
ความซุกซนโอ้โหพอข้ามาข้างบนนี่แบบบอกให้เลยว่าแน่นมากนะครับอันนี้เขาบอกเป็นของใหม่ล่าสุด
อืม ใช่เพิ่งออกใหม่เลย Revolution อีกแล้ว อืม
จะบอกให้กระตะแกรงหน้านี่จริงๆมันดีนะ
ใช่บรรทุกของข้างคราวนิดๆหน่อยๆเผื่อบางทีเรามีพัสดุที่เป็นกล่องอะไรเงี้ยไม่ใหญ่มากไม่หนักมากเราก็วางไว้บนนี้แล้วรับได้
อ่า
นะ
เราต่อมาเลยครับไปมีอะไรบ้างแดงๆเต็มไปหมดเลย
โอ้โหเนี่ยครอบเรือนไมล์อันนี้ติด ซี ที ได้นะเพราะว่าเรือนไมล์กับของ ซี ที กับของ Monkey มันทรงเดียวกัน
อ๋อ
อ่าเยอะอะข้างบนนี่เพียบเลยเนี่ยนี่ตัวขายึดกันสะบัด
อ่า อันนี้
กันสะบัดเนี่ย ของยี่ห้ออื่นแต่ขายึดมันต้องมีไงไม่งั้นติดไม่ได้
อ๋อ
อ่า
ก็คือหัดยึดนี่ของเขาเลย
ใช่ อ่ะและอันนี้ก็เป็นประกับตุ๊กตาแฮนด์ยึดแฮนด์อะนะของเรโว
อืม
มีเพียบเลยว่ะเนี่ย
นี่นี่อันนี้ถอดให้ดูหน่อยข้อกุญแจนี่สวยมาก
ครอบกุญแจ อืมครอบกุญแจ
แล้วย้ำอีกทีนะครับไอ้ที่สีแดงๆทั้งหมดเนี่ยใช้แล้วสีไม่ซีดเลยครับอันนี้ย้ำเลยเขาบอกว่าไม่ซีดแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่โบใช้แล้วไม่ซีดต่อไปครับไปมีอะไรบ้างครับ
อ่า ใช่ ก็เยอะอ่ะเนี่ยเนี่ยฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกนี่ก็ของ Revolution เห็นไหม มือเบรก
โอ้โหนี่ มือเบรก
อันนี้ GTR ร้าน SP moto เขาขายทั้ง GTR และ Revo เนี่ย มันปรับระดับได้เห็นไหมปึ๊บปึ๊บ นี่ไกลขึ้นถ้าเอาไกลๆหน่อยก็ใครนิ้วยาวก็ปรับแบบนี้มันก็จะไกลขึ้น ใช้งานได้จริงนะฮะ
โอ้โหนี่ก็มีคลัตช์ด้วย มือคลัตช์
อ่ามือคลัตช์ก็เหมือนกันฝั่งคลัตช์ก็มีเหมือนกันปรับระดับได้หูยึดประกับก็มีของ GTR คือของแต่งเขาก็เยอะเหมือนกันนะ
โอ้โหนี่อีกอันหนึ่งครับที่ซ่อนไว้อยู่ครับนี่เลยนี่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 
อ๋อ น็อตแผงคอ
นะฮะ
อยู่ข้างในอันนี้ของ GTR ของ Revo ก็มีนะตัวนี้คุ้นๆอยู่
อืม
อ่าเยอะเหลือเกินไว้ให้
นี่ฝาชงฝาโช้คมีหมดครับคันนี้เต็มจริงๆครับต่อมาครับอันนี้ไปอันนี้อะไรครับโอ้โห
อันนี้ เป็นครอบฝาถังน้ำมันนี่เป็นแบรนด์ Revo นะฮะแล้วมีสติกเกอร์ของแบรนด์ GTR นี่เป็นลาย Kevlar แท้ด้วยนะ
อืม
คือมันดูมีมิติอ่ะมันไม่ใช่ Kevlar งงๆอ่ะ
อ่าใช่
อืมงานดีงานดีอยู่นะเนี่ย
งานดีสีไม่ลอกสีไม่อะไรเลยสีไม่ซีดไม่ลอก
อืม
นะ
อ่ะไล่กันต่อมา
โอ้โหข้างล่างเลยครับ
มาต่อกันตรงที่กันล้มกันล้มเครื่อง
เอ้า ใส่แล้วคือไม่ล้มเลยอะ
ล้มล้มถ้าขับขี่ไม่ปลอดภัยก็ล้มเหมือนกัน
อ๋อนึกว่าใส่เหมือนแบบเหมือนพระพระเครื่องอะไรเงี้ยใส่ปุ๊บแล้วไม่ล้มเลย
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่คือถ้าล้มเนี่ยมันจะกันพวกนี้หมดเลยเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยมันจะไม่โดนเนี่ย แบบเนี้ยระนาบเดียวมันจะคือไม่โดนตรงนี้
อื
อืม
มคือรักษา
คือตรงนี้จะตรงนี้จะไม่เสียหาย
อือฮึ
ถ้ามีตัวนี้อยู่นะฮะ
พูดถึงความอันนี้ปุ๊บอันนี้อะไรครับ
อันนี้ฝาครอบแคร้งเป็น Monkey ของ Revolution อีกแล้วสวยนะอันเนี้ย
อือหือ
เออมันโลโก้ลิงเออแล้วก็ต่อกันมาที่ตัวนี้แล้วกัน
ลิงแดงลิงแดง
กั้นเบรกกั้นเบรก
โอ้โห
CNC สวย
สวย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 งานเขาสวย
เออ นะนี่ของ Revo นี่ของ GTR
อ่า
อ่าอันนี้เป็นพักเท้า
อันนี้ก็จะเป็น ขาแบบขยับอ่ะขึ้นลงได้ขาดไม่ได้เลยอันนี้เลยเรียกว่าอะไรครับไป
อ่า ฝาปิดช่องเติมน้ำมันเครื่อง
นะ
อันนี้โม่ใส่อยู่เหมือนกัน
อ่าฮะโอ้โหดีมากอันนี้ดีใช้ดีใช้ดีใช้ดี
อืม ดีดีอันนี้ดี ใช่
ไอ้ตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ผมแต่งเยอะจังว่าคันนี้อันนี้เป็นพักเท้าคนซ้อน นะกลางได้
อือหือ
ของเรโวนะฮะ
โอ้นี่ตุ้มตุ้ยนั่งได้
ว่าแข็งแรงดีนะ แล้วเขาเล่นสีแบบดำแดงมันสวยไงขึ้นมาข้างบนกัน
เออ เห็น เวลารถมังกี้เราจะโหวโหวใช่ป่ะ
ใช่ Monkey ของเดิมมันจะมีมันเป็นรูโหว่แหละ นะถ้าใครไม่เคยดูเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนแล้วกันเราเคยโชว์ตรงนี้ดูทีหนึ่งเนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันก็จะมาปิด ปิดรูให้มันเติมเต็มขึ้นจริงๆมันเป็นรูขันเปิดเบาะจะมีน็อตอยู่ข้างในแล้วเราก็เอาพวกประแจมาขันเพื่อเปิดเบาะขึ้น
อ่าฮะ
เปิดเบาะเพื่อเป็นแบบอะไรแบบเนี้ยแต่นี่มันก็ปิดไว้สวยงาม
โอ้อันนี้อะไรครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นตัวกันขโมยโช้คหลัง
เอามีขโมยได้ด้วยเหรออย่างนี้
ใช่ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยจะเป็นน็อตตัวเมียยึดบนล่าง
อ่าฮะ
มันขันออกง่ายไงอันนี้เขาก็กันไว้ขันไม่ได้แล้วมันจะครอบทับน็อตอีกทีหนึ่ง
แล้วเวลาเวลาจะเอาออกนี่คือต้องแกะกี่ชิ้นเนี่ย
ก็หลายตัวอยู่แต่ไม่บอกแล้วกันมันใช้เครื่องมือพิเศษ
อ๋อใช้เครื่องมือพิเศษด้วยอือหือ
อ่า อยากรู้ก็ต้องซื้อมาติดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเป็นการชี้เป้าว่าแกะยังไงเดี๋ยวมิจฉาชีพก็จะรู้
อ๋อ
อ่าไม่บอกไม่บอกลองซื้อมาใช้ดูแล้วกันดีอยู่ดีอยู่อืม
โอ้มีนี่ด้วยไว้ติดโชค
อืม
มันคืออะไรครับอันนี้
อันนี้คือตัวปรับ compression เป็นฝาครอบตัวปรับอีกทีหนึ่งทำให้มันหมุนได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
อ่าคือโช้คตัวนี้มันมีทั้ง rebound อยู่ด้านล่างปรับ rebound ปรับค่า preload และปรับ compression ข้างบนตรงนี้
อื
อ่ามันจะหมุนง่ายดีเนี่ยง่ายๆ
ม อ๋อแล้วตามมานี่อะไรครับอันนี้
อันนี้เป็นตัวยกเวลามี stand ยกรถอ่ะ
อ่าฮะ
เวลาจะยกขาตั้งคู่อย่างเงี้ยก็เอามาเสียบตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นไป
อ๋อง่ายง่ายดีง่ายดีใช้ง่าย
อืม ใช่ แต่เผอิญตัวนี้เป็นตัวโชว์ไงเขาเลยติดกันล้มท้ายมาด้วยจริงๆถ้าอาจจะต้องเลือกนะว่าติดตัวไหน อืมแต่ติดสองตัวก็ได้ถ้าคุณไม่คิดจะยกอยู่แล้วก็ติดตรงนี้ก็ได้สวยงามดี
อืม โหสวยแล้วแค่นี้
อ่าอันนี้กันล้มท้ายประมาณนี้
โอ้โหเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นกันดีกว่าว่ามีอะไร
ต่อมากันที่ตัวนี้ที่เขาเรียกกันคลิปที่แล้วว่า Iron Man
โอ้โห
เป็นฝาปิดโซ่ราวลิ้นมันจะโชว์การทำงานของตัวโซ่ราวลิ้นเวลาหมุนขึ้นมานะฮะบางทีก็จะเห็นน้ำมันเครื่องถูกกวาดขึ้นมาด้วย
อ่าฮะ ดีครับตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับ
ใช่ สวยงามดีแล้วก็ไล่กันต่อมานะฮะอันนี้เป็น คันเกียร์ Revolution
โอ
ตบเกียร์งัดขึ้นงัดลงอะไรแบบนี้
้ ดูแล้วแข็งแกร่งมากขึ้น
ใช่แล้วก็ไล่มาอันนี้ไปแล้วนะฮะอันนี้เป็นตีนเป็ดเวลาเราจอดก็จะมั่นคงขึ้นเพราะมันจะใหญ่ขึ้นนะ
อ่าใช่
อ่าแล้วก็พร้อมกับตัวเขี่ยเวลาใส่รองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์เฉพาะที่บางทีรองเท้ามันหนาไง
อันนี้ ผมบอกก่อนผมใช้แล้ว
อืม
รถผมดีมาก
อืมช่วยให้เราเขี่ยขาตั้งขึ้นได้ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นจริงๆอันนี้ง่ายขึ้นจริงๆโอ้โห
นะฮะต่อมากันเรื่อยๆไหลกันไปไหลกันไปช่วงท้ายอันนี้เป็นบังโซ่เนี่ยโลโก้ลิงเหมือนเดิม
นี่
Revolution อีกแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาลงก่อนอ่ะเต็มๆเลยสีสันสวยงามนะฮะโลโก้ลิงพร้อมอ่า
สุดท้ายครับนี่เลย
อ่า rack ท้ายของ Monkey ตรงรุ่นนะฮะเขาก็ทำเหมือนกันนะไม่ใช่แค่งาน
อ่า
CNC นะงานเหล็กนี้เขาก็มีเหมือนกัน
โอ้นี่สวยนะ
เออดูแข็งแรงเหมือนกันนะ
แบบว่า วางแล้วก็มัดของมัดเป้มัดอะไรสบายๆออกทริปสบายตัวนี้
ใช่ อืมมีที่เกี่ยวใส่ใส่รัดด้วยนะ
อือหือใช้ดีใช้ดี
อืม
จบกันละกับของแต่งนะ
นะรอบคันทั้งคันเลยดีกว่า
โอ้โห Monkey นี่คือเรียกว่า
ของเล่นเขาเยอะนะ
เยอะมาก
ใช่แล้วก็แบรนด์นี้เขาก็มีให้เลือกหลายจุดเลยอยากเล่นชิ้นไหนมีให้เลือกครบเกือบทุกทั้งคันอ่ะแล้วก็หาซื้อได้ที่ SP moto เหมือนเดิมนะฮะ
อ่าลองดูนะครับตามลิงก์นะครับ
ครับผม
โอเควันนี้ประมาณนี้เนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวยังไงก็ตอนหน้าไปอะไรมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีครั
บัดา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 แต่
บ โอ้นึกว่าจะไม่เต้น
ดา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 แต่